สวัสดีค่ะ พี่นัทใส่ใจไบโอนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Day 6 นะคะ เรื่องของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันหรือว่า connective tissue นั่นเองค่ะ ติว anatomy คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า 30 Day Challenge ค่ะ ติวฟิตพิชิต anatomy นะคะ โดยในโปรเจกต์นี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 30 วัน 30 คลิปนะคะ เอกสารประกอบการเรียนสามารถหาดาวน์โหลดได้ใน meb ebook ใส่ใจไบโอค่ะ คลิปนี้นะคะพี่นัทก็ตั้งใจให้เป็นความรู้แล้วก็เป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนนะคะ ยังไงพี่นัทฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ส่งต่อความรู้ที่ดีและมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะคะ ใครที่ต้องการเนื้อหาประกอบการเรียนคลิปนี้นะคะสำหรับน้องๆม.ปลายเนี่ยสามารถเลือกหาเจ้า Biology Short Note 1 นะคะ ในร้านหนังสือทั่วไปนะคะ ส่วนพี่ๆมหาลัยนะคะ ก็แนะนำเป็นเซตสรุป Anatomy นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทางเพจใส่ใจไบโอนะคะ หรือว่าสแกน line ได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ชอบแบบ e-book นะคะ แนะนำที่ meb ebook ค่ะ มีทั้งหมด 8 เล่ม 8 บทนะคะ ใช้ประกอบการเรียนใน YouTube ได้เลย วันนี้นะคะเป็นเรื่องของ connective tissue หรือว่าเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ซึ่งพี่นัทเคยได้พูดถึงไปว่าในร่างกายของเรานะคะ มีเนื้อเยื่อทั้งหมด 4 ชนิดนะคะ เราได้พูดถึง epithelial tissue ไปแล้ว ว่าการตั้งชื่อแต่ละประเภทมันเป็นยังไง วันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ connective tissue ค่ะ เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ซึ่งมีทั้งหมด 3 part นะคะ คือความหมายของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะคะ พวกความหมายแล้วก็หน้าที่ว่าเขามีหน้าที่ยังไงในร่างกาย อันที่ 2 ก็คือองค์ประกอบของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือประเภทของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันในร่างกายค่ะ เรามาดูกันที่ความหมายของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะคะ เนื้อเยื่อเกี่ยวพันเนี่ยชื่อภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษมันตรงตัวเลยทำให้เนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายเนี่ยมีการประสานสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ หน้าที่ของเขาก็คือทำหน้าที่เป็น framework คือเป็นโครงสร้างให้กับอวัยวะในร่างกายนะคะทำหน้าที่ support organ แล้วก็ body นะคะ คือ support พวกอวัยวะต่างๆนะคะ store fat นะคะทำหน้าที่เก็บสะสมไขมัน ซึ่งไขมันเนี่ยเป็นแหล่งสะสมพลังงานของเราด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ในเรื่องของการ transport substance ก็คือเป็นพวกการขนส่งสารไปยังเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ repair tissue damage นะคะ คนที่เคยเป็นแผลนะคะ อาจจะสังเกตว่าเวลาที่บาดแผลมันปิดสนิทนะคะ แผลบางชนิดมันจะมีรอยนูนขึ้นมา มันเป็นการทำงานของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันพวกคอลลาเจนที่มันสร้างขึ้นมาแล้วก็อุดตัวแผลที่มันเกิดขึ้นนะคะ ตัวเนื้อเยื่อเกี่ยวพันของร่างกายนะ มันจะมี 2 ส่วน ส่วนที่เป็นเซลล์กับส่วนที่เป็น extracellular matrix นะคะ ถ้านึกไม่ออกมันจะ feeling เป็นเหมือนภาพนี้ เห็นไหมในภาพนี้เนี่ย เราจะเห็นไอ้กลมๆเนี่ยคือส่วนที่เป็นส่วนของเซลล์นะคะ และส่วนอื่นๆส่วนที่เป็นพื้นที่ขาวๆ ตรงนี้จะมีของเหลวอยู่ เราเรียกว่า extracellular matrix แล้วใน extracellular matrix เองมันจะมีส่วนที่เป็นเส้นๆซึ่งอันนี้ก็เป็นเส้นใยที่มันอยู่ในเนื้อเยื่อเกี่ยวพันด้วยนะคะ ทีนี้ในส่วนของเซลล์ก่อน ส่วนของเซลล์เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ชนิด ก็คือเซลล์ที่มันอยู่ประจำกับเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนั้นๆ เราจะเรียกว่า fixed cell นะคะ กับเซลล์ที่มัน wandering ก็คือเคลื่อนที่ไปตามเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายได้ ซึ่งเซลล์ชนิดนี้ก็คือเซลล์พวกเซลล์เม็ดเลือด ไหนๆก็พูดแล้ว เราก็มาดูองค์ประกอบเลย อย่างที่พี่นัทบอกไป มีทั้งส่วนที่เป็นเซลล์ แล้วก็ส่วนที่เป็น extracellular matrix นะคะ ก็คือส่วนที่เป็นทั้งของเหลวนะ อันนี้เป็นทั้งของเหลวแล้วก็เป็นทั้งพวกแบบไฟเบอร์ต่างๆ พวกคอลลาเจนไฟเบอร์ elastic fiber นะคะ ก็ถือว่าเป็น extracellular matrix มาดูในส่วนของเซลล์ก่อนนะคะ ที่พี่นัทบอกไปมี 2 ชนิดถูกไหม ก็คือ fixed cell กับ wandering cell นะคะ fixed cell เนี่ย เซลล์ที่อยู่ประจำกับเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนั้นๆนะ ยกตัวอย่างเช่น mesenchymal cell นะคะ mesenchymal cell ตัวนี้นะ จะเป็นเซลล์ที่พบในตอนที่เราเป็น baby เพราะว่าเจ้า mesenchymal cell เนี้ยจะสามารถเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์อื่นๆในเนื้อเยื่อเกี่ยวพันได้นะคะ เป็นเซลล์แบบเซลล์ตัวอ่อนนั่นเองนะ ต่อมาอันที่2นะคะ ก็คือ fibroblast fibroblast อันนี้นะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการสร้างพวกเส้นใยนะคะที่อยู่ใน extracellular matrix นะเป็นสร้างเส้นใยไฟเบอร์ต่างๆนะคะ เพื่อเป็นโครงสร้างให้กับอวัยวะของร่างกายนะ ต่อมาอันนี้ macrophage นะ macrophage เนี่ยหลายคนก็อาจจะเคยได้ยินนะคะ ก็คือเป็นพวกเม็ดเลือดขาวนะ ที่ทำหน้าที่ในการเก็บกินสิ่งแปลกปลอมนะคะ แบบ phagocytosis นั่นเองนะ อันนี้กินสิ่งแปลกปลอม mast cell ก็เหมือนกันนะคะ mast cell เนี่ยก็จะเป็นทำหน้าที่ดักจับสิ่งแปลกปลอมนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ adipose cell นะคะ หรือว่าเป็น fat cell นะ อันนี้เป็นเซลล์ไขมัน ก็จะทำหน้าที่ในการสะสมไขมันในเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะคะ มาดูหน้าตานะคะ อันนี้ฝั่งนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของ mesenchymal cell ซึ่งสไลด์นี้นะคะ ก็จะหยิบเอาโพรงในฟัน เนื้อเยื่อในโพรงฟันมาส่องดูนะคะ พบว่ามันจะมีตัว mesenchymal cell อยู่ด้วย ซึ่งเป็นเซลล์ baby ของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะคะ ต่อมา อันนี้นะคะก็จะมีทั้ง fibroblast แล้วก็ macrophage นะ macrophage เนี่ยจะต้องย้อมพิเศษนะคะ เพื่อที่จะได้เห็น granule ที่มันอยู่ข้างใน เพราะว่าเจ้า macrophage ของเราทำหน้าที่เก็บกินสิ่งแปลกปลอม เพราะฉะนั้นบางทีเวลาย้อมเนี่ยมันก็จะติดสีที่มันเข้มกว่านะคะ ส่วนเซลล์ไฟโบบลาสต์เนี่ยจะมีลักษณะเป็นเซลล์เป็นเส้นใย เนื่องจากว่าเขาทำหน้าที่ในการสร้างเส้นใยให้กับ extracellular matrix ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะหน้าตาของตัว macrophage นะคะ แล้วก็ mast cell นะคะ หน้าตาเป็นกลมๆแบบนี้ ต่อมานะคะ wandering cell นะ wandering ก็คือเซลล์ที่มันเคลื่อนที่ไปทั่วเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือดนะคะ ซึ่งเม็ดเลือดขาวที่เราเคยเรียนนะคะ จะมีอยู่ 2 ชนิด agranulocyte นะคะ แล้วก็ granulocyte โอเค ถ้าเป็น agranulocyte เนี่ยก็คือหมายความว่าเม็ดเลือดขาวชนิดนั้นเนี่ยไม่มี granule นะคะ พอย้อมออกมาแล้วไม่มี granule นะ ก็ได้แก่พวก lymphocyte นะคะ แล้วก็ monocyte นะ ส่วน granulocyte นะคะ คือเม็ดเลือดขาวที่พอย้อมออกมาแล้วก็จะติดสีนะ ซึ่งการติดสีเนี่ยก็จะมีการติดสีแดงนะคะ สีกลางๆนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินนะ ถ้าติดสีแดงนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นตัว eosinophil นะคะ ติดสีกลางเราจะเรียกว่าเป็น neutrophil นะ ส่วนติดสีค่อนข้างไปสีน้ำเงิน เราจะเรียกว่าเป็น basophil นะคะแล้วก็ส่วนอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นพวก platelet cell นะคะ เป็นเซลล์เกล็ดเลือด อย่างในภาพนี้นะคะ ก็จะมีทั้งเซลล์เกล็ดเลือดตรงบริเวณนี้ แล้วก็เซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะ Wandering cell ก็ทำหน้าที่ในการเหมือนกับช่วยในการขนส่งสารนะ แล้วก็พวกกำจัดสิ่งแปลกปลอม เพราะว่าเขาเป็นเม็ดเลือดขาวนะคะแล้วก็ทีนี้ส่วนถัดมาของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะคะ ก็คือ extracellular matrix นะคะ extracellular matrix เนี่ย มันจะเป็นส่วนที่นอกเหนือจากเซลล์ ซึ่งมีทั้งส่วนที่เป็นไฟเบอร์ และส่วนที่เป็นสารน้ำนะคะ ถ้าส่วนที่เป็นไฟเบอร์หรือว่าเส้นใยเนี้ย เราจะเรียกว่า extracellular fiber นะ ที่เราเคยได้ยินคอลลาเจนคอลลาเจนไฟเบอร์ทำให้ผิวเต่งตึงนู่นนี่นั่นนะคะ ก็นี่คือคอลลาเจนไฟเบอร์นะ2คือ elastic fiber นะคะ แล้วก็ 3 คือ reticular fiber นะ ซึ่งในแต่ละเนื้อเยื่อก็จะมีไฟเบอร์ที่แต่ละชนิดที่มันองค์ปริมาณที่มันมากน้อยต่างกันไปนะคะ ถ้าอย่างเป็นแบบผนังหลอดเลือดก็อาจจะมี elastic fiber เนี่ยค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่า Extracellular matrix ชนิดที่เป็นของเหลวนะ substance เนี่ยของเหลวเนาะ ชนิดที่เป็นของเหลวนะคะ เราอาจจะเรียกว่าเป็นของเหลวที่มาจากทิชชู่นะคะ เราเรียกว่า tissue fluid นะคะ แล้วก็ ของเหลวส่วนเกินจากเซลล์อื่นจากเซลล์นะคะ เราจะเรียกว่าเป็นextracellular substance นะคะ หรือว่า ground substance นะ ซึ่ง ที่เราเคยได้ยินก็อาจจะเป็นพวกแบบ hyaluronic acid อะไรอย่างนี้ มันเอามาประยุกต์ใช้เป็นเครื่องสำอางทาหน้าด้วยนะคะ มาถึงประเภทของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆ คือ เนื้อเยื่อ connective tissue ทั่วไปนะคะ general connective tissue กับ connective tissue ชนิดพิเศษนะคะ special connective tissue นะ ในส่วนของ general connective tissue นะคะ เป็น connective tissue ที่พบในอวัยวะต่างๆในร่างกายนะ ซึ่งก็จะแบ่งย่อยเป็น loose connective tissue คือเนื้อเยื่อเกี่ยวพันชนิดหลวมๆนะคะ กับ dense connective tissue คือเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่มันมีความหนาแน่นมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น loose connective tissue เนี้ยก็อาจจะพบในพวก อวัยวะที่มันมีความแบบความนิ่มๆหน่อยนะคะ ส่วน dense connective tissue มันแบ่งย่อยออกไปอีกเป็น dense regular connective tissue นะคะ คือ ตัวเซลล์ของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันชนิดนี้มีการเรียงตัวที่เป็นระเบียบในภาพนี้ นะ เราจะเห็นว่าเซลล์เนี่ยมีการเรียงตัวกันหนาแน่นและไปในทิศทางเดียวกัน อันนี้เราจะเรียกว่าเป็น dense regular connective tissue ยกตัวอย่างเช่นตัวจอกระจกตาหรือว่า cornea นะคะ ก็จะมีการเรียงตัวของ connective tissue ที่มันเป็นระเบียบแบบนี้ในภาพนี้ นะ ส่วนอันนี้ dense irregular connective tissue ก็คือการเรียงตัวของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่หนาแน่นและ irregular คือไม่เป็นระเบียบนะคะ อย่างในภาพนี้ก็คือเจ้าตัวนี้ dense irregular connective tissue นะ ส่วน loose connective tissue คือหน้าตาเป็นแบบนี้ หน้าตาจะเห็นว่ามันเรียงตัวกันแบบหลวมๆ แล้วก็ มี extracellular matrix เนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ โอเค จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ connective tissue บทนี้ก็ง่ายๆ สบายๆ ไม่มีอะไรมากนะคะ ส่วนใครนะคะที่ต้องการเนื้อหาที่มันละเอียดขึ้นนะคะ สามารถเปิด เจ้าเซตสรุป anatomy ดูคู่กับคลิปวิดีโอ YouTube คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วเอาไว้เจอกันนะคะในคลิปหน้านะ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ ทั้งบทก่อนหน้านี้นะ แล้วก็เตรียมตัวสำหรับบทหน้าแล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย